จะต้องทบทวนหมั่นทบทวน ทบทวนไปเรื่อยๆนะ การทบทวนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยซึมซับเนื้อหานะเทคนิค เทคนิคในการทบทวนเนี่ยก็จะแนะนำว่า บางท่านเนี่ย เรียนหนังสือมาเนี่ย ในในพอเราอายุ มากขึ้นหลังจากที่เราทำงานแล้วเรียนระดับปริญญาตรีโทเอกเนี่ยก็จะไม่ไม่มีการเน้นในการท่อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าพอเราเรียนอันนี้วิชาใหม่ วิชาใหม่ในชาตินี้เรายังไม่เคยเรียนมาเลยเนี่ยอาจจำเป็นที่ต้องใช้การท่องเพราะว่าการสอบอภิธรรมเนี่ย เน้นความจำนักศึกษา เน้นความจำตอบตามสำนวนนะไม่เน้นการแต่งตำราเองไม่เน้นการอธิบายนะที่ไม่จำเป็น นะทุกอย่างจะต้องให้เหมือนกับแบบนะอันนี้คือเป็นรูปแบบเพราะอะไรเพราะว่าต้องการรักษารูปแบบพุทธพจน์เอาไว้นะโดยหลักเกณฑ์และหลักการที่โบราณอาจารย์ท่านเรียบเรียงภาษามาเนี่ย มันจะถูกต้อง ตาม สภาวะของบัญญัติและปรมัตถ์ ที่จะต้องสอดคล้องกัน ถ้าหากว่าเราไม่มีความเข้าใจใน ความเป็นปรมัตถ์ของภาษาที่เราใช้นำเสนอเนี่ย อาจจะทำให้เราเกิดเรื่องมุสาทางปรมัตถ์ได้ นะโดยปกติทางโลกเราพูดกันนะ นะเราอาจจะ มีข้อกำหนดว่ามุสาวาทนะที่ศีลห้าแต่มุสาวาทเราอาจจะ รู้แค่กรณีว่าเป็นมุสาทางบัญญัติภาษา แต่ในทางปรมัตถภาษาเนี่ยโอกาสที่จะ ก็เรียกมุสานะล่วงมุสาวาททางปรมัตถ์เนี่ยก็มีเยอะถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจนะเราไม่เข้าใจในสภาวะ ของการใช้คำศัพท์กับสภาวะของศัพท์นั้นนะให้ มีความสอดคล้องกันนะ ดังนั้นเนี่ย การศึกษาพระอภิธรรมเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับความเป็นนักศึกษาว่า เราจะต้องหมั่นทบทวนนะทบทวนการท่องหรือจะอ่านจะทำยังไงก็ได้นะแต่แนะนำเลยว่า เทคนิคก็คือเราอาจจะอ่านแล้วก็อัดเสียงเราไว้อย่างเช่นเนี่ย ปัญหาที่อาจารย์ให้ไปข้อไหนข้อไหนเราเขียนไปแล้ว เราก็อ่านอัดเสียงเราไว้แล้วเราก็เปิดฟังเวลาเราไปไหนอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เราจะเขียนได้ หรือทำอะไรอย่างอื่นนะที่ไม่สามารถอยู่ในภาวะที่จะเปิดหนังสือดูได้เราอาจจะเปิดฟัง เปิดฟังเสียงอ่านของเราเสียงอ่านของเรา นะไปเรื่อยๆก็ได้หรือว่า เพื่อนอัดไว้นะเพื่อนส่งให้เพื่อนไปฟังกันอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ แล้วก็หมั่นเขียน หมั่นเขียนทบทวนเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าการที่เราอ่านออกเสียง วิถีจิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีกำลังนะกำลังมากกว่าอ่านในใจ นะอ่านออกเสียง นะแต่ไม่ได้หมายความว่าอ่านในใจจะไม่มีกำลังนะมันขึ้นอยู่กับกำลังของแต่ละบุคคลบางคนเนี่ย เปิดหนังสือหน้าเดียวเนี่ยแค่ชั่วไม่ขีดก้านเดียวที่จุดขึ้นมานะไม่ขีด ติดไฟแล้วก็ไฟดับลงเนี่ยจากไม่ขีดก้านเดียวอ่ะ หนังสือ เอ สี่ หนึ่งหน้าก็สามารถจำได้หมดก็มี นะไม่ใช่ไม่มีแต่ถ้าใครอยู่ในสภาวะนั้นก็ถือว่าบุคคลนั้นน่ะ เป็นบุคคลที่มีบุญบารมีสั่งสมมาในอดีตอันนั้นก็อาจจะเขาเรียกว่า ทำความเพียรไม่ต้องเยอะนะมีกำลังปัญญามากทำความเพียรไม่ต้องเยอะ แต่ถ้าเราเนี่ยกำลังปัญญาน้อย นะเราก็ต้องอาศัยความเพียรมากขึ้นเพื่อมาทดแทน นะเพราะฉะนั้น การศึกษาพระอภิธรรมเนี่ย คะแนน นะ เราเอาไว้เป็นลำดับรอง แต่ขอให้มุ่งเอาความรู้ที่เราจะได้เพราะอะไร เพราะถ้าเรามุ่งคะแนนเราอาจจะเครียดก็ได้นะแต่คิดว่า เนื้อหาที่อาจารย์ให้เราเข้าไปสอบเนี่ยก็ทำให้เราผ่านเพราะบางที ข้อสอบออกมาไม่ตรงกับที่เราอ่านมันก็ มีเยอะเหมือนกันนะประเภทออกไม่ตรงกับอ่านเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าใครมีเวลาสามารถทบทวนได้กว้างขวางมากขึ้นเนี่ย โอกาสมันก็จะ มีมากขึ้นนะมีมากขึ้น นั้นการที่เรา เข้าสอบเนี่ย เป็นการที่ เราฝึกฝนตนนะทบทวนเขาเรียกทบทวน ทบทวนสิ่งที่ควรจะรู้เพราะข้อสอบออกมาเนี่ย ต้องการให้นักศึกษาเนี่ยจำในส่วนนี้เพื่อเอาไปใช้ในชั้นต่อๆไป นะจะทำให้เราเนี่ยไม่ลืมนะเนื้อหาที่ได้จากชั้นจุลเอกอะไรที่จะเอาไปใช้ในชั้นต่อๆไปได้ นะอาจจะไม่ใช้มัชฌิมตรีโดยตรง นะอาจจะเป็นชั้นมัชฌิมเอกแต่ก็ถือว่า กรรมที่เราทำในชั้นจุลเอก ในเรื่องนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วต่อไปพอถึงชั้น มัชฌิมเอกอาจจะไม่ต้อง ทำความเข้าใจมากหรือไม่ต้องทบทวนมากอ้อเคยเรียนมาแล้ว เราอ่านแป๊บเดียวเราก็เข้าใจนะลักษณะอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกกรรมที่ทำสำเร็จแล้วในอดีตเนี่ยก็จะช่วยอุดหนุน นะกรรมปัจจุบันที่เราทำอ่ะ ให้มี กำลังหรือว่าให้ปรากฏผล ได้ดียิ่งขึ้นนะ ดังนั้นเทคนิคเนี่ยอันดับแรกก็คือ อ่าน นะอ่านอัดเสียงแล้วก็เปิดฟังซ้ำสองเขียนบ่อยๆฝึกเขียนบ่อยๆนะแล้วก็สามก็คือการอ่านปกติเนี่ยพยายามอ่านออกเสียงพยายามอ่านออกเสียงเพราะว่า วิถีจิตเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นในการอ่านออกเสียงเนี่ยเขาจะมีกำลังมาก พออ่านออกเสียงเข้าไปแล้วเนี่ย โสตประสาทเราเสียงก็จะกลับเข้าผ่านหูเข้ามา วิถีจิตในการรับรู้ก็จะเกิดขึ้นอีก สัญญาเจตสิกเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ การจดจำเนี่ยเกิดบ่อยเกิดซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยๆก็จะเป็นอุปนิสัยของเรา นะก็เป็นอุปนิสัยของเราเนี่ยเพราะนั้นเวลาเรานึกถึง แป๊บเดียว เนื้อหาที่เราอ่านก็ปรากฏขึ้นมาง่ายแต่ถ้าเราอ่านผ่านตาแค่ผ่านตา ไม่ได้ เน้นนะไม่ได้ทำซ้ำอยู่บ่อยๆอาจจะนึกไม่ออกเอ๊ะข้อความเขากล่าวยังไงนะขึ้นต้นแล้วก็ติดขัดอาจจะไปต่อเนื่องไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคแล้วเป็นเป็นเทคนิคนะในสมัยอาตมาเรียนมาอาตมาก็ใช้ ใช้การอ่านอัดเสียงนี่แหละ แล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นไปด้วยนะไปไหนเราก็เปิดฟังนะอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญ เราก็จำหลักเอาไว้นะย่อแล้วก็ขยายได้ย่อแล้วก็ขยายได้ เพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่าปัญหาอุปสรรคใหญ่ในการสอบนักศึกษาคือว่า ความกังวลที่เราสร้างขึ้นมามันจะเป็นกำแพง ขวางกั้นตัวเราว่าจะสอบอยู่แล้วยังจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆจำได้อยู่หรอก แต่ว่าเราเนี่ยไม่นึกถึงเนื้อหาที่เราจำเราไปนึกถึงว่าไอ้สิ่งที่เราจำไม่ได้นะเรานึกถึงสิ่งที่เราจำได้สิมีอะไรแล้วก็ทบทวน ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะถึงวันสอบ เดี๋ยวกุศลที่เราสั่งสมไว้นะก็จะช่วยนะให้เราเนี่ยสามารถทำข้อสอบได้นะ นั้นก็ วันนี้ก็เป็นวันปัจฉิมนิเทศนะของนักศึกษาชั้นจุลเอกในการศึกษาพระอภิธรรมทางไกล นะซึ่ง เป็นการศึกษาเน้นมุ่งเน้นที่ออนไลน์นะเป็นหลักเลย นะก็ ก็หวังว่านักศึกษาที่เข้ามาศึกษาออนไลน์ก็คงจะได้ ประโยชน์นะจากการศึกษาออนไลน์นะไม่มากก็น้อย นั้นก็ขอ อานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยนะแล้วก็ ครูบาอาจารย์ ทุกท่าน นะ ได้ช่วยนะปกปักรักษาให้นักศึกษาทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะมีกำลังสติปัญญานะแล้วก็ สามารถเข้าสอบได้แล้วก็สอบผ่านโดยไม่ประสบกับอุปสรรคใดๆนะหากมีอะไร อุปสรรคก็ขอให้แก้ไขให้ได้ลุล่วงไปได้ด้วยดี นั้นก็ขอให้ ทุกท่านนะจงมีความสุขกับการศึกษา แล้วก็ พบกันใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในชั้นมัชฌิมตรี ขออนุโมทนาขอเจริญพร
สาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ